กินเปล่าเดี๋ยวป้อน อ้าปาก อ้าปากเดี๋ยวป้อน <laughs> ข้าวจี่ทาไข่ แอบเขานะแอบแอบแอบ มองซ้ายมองขวาด้วย ดูไข่ อร่อยมากเลยก็โซ เขาทำสวยๆเนาะ นุ่มด้วยนะ นุ่ม อันละสิบบาท ใครอ่ะ ทักทาย คุณนิกรใช่ไหม อ่านชื่อถูกไหม ใช่ค่ะโส ให้อะไรเราอ่ะ ของชอบเนตรเลย บางเจ้านี่ย่างก็อ่ะน้องดับเบิล love สิบขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะน้องดับเบิลนะ เป็นไงดีขึ้นหรือยังยังอาการเราอ่ะ ดีขึ้นไหม พัดลมก็เป่าพกเบิกๆเลยนะเนี่ย น้องน้องน้อง <laughs> เรียกหากันอยู่สองคนเนี่ยน้องน้องเนี่ย เลิกกินกาแฟแล้วนะเนี่ยเลิกกินกาแฟแล้ว เลิกกินกาแฟขามันไม่มีความรู้สึก ขามันชาไหมก็เลยเลิกกินกาแฟดูดิว่าขามันจะมีความรู้สึกไหม วันนั้นไปก็ลืมตรวจเนาะวันนั้นวันนั้นไปหาหมอก็ลืมตรวจว่าขามันชาเนาะ มันไม่ได้ออกมันใกล้ก็จะเป็นแบบ โรคอาการ กล้ามเนื้ออ่อนแรง ครับน้อง ขอบคุณนะคะเก้าล้ำดวงตาด้วย ที่มาขึ้นไลน์เนี่ยเผื่อตอนเย็นไม่ได้ขึ้นไลน์นะ เผื่อตอนเย็นยุ่งยุ่งทำกับข้าวเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นไลฟ์ตอนเย็น ก็เลยมาไลฟ์สดตอนเช้าแทนนะ